ส่องชุดแตงโมบอดี้สูทสีชมพูคอลเลกชันจากแบรนด์ดังขาเว้าสูงแกะเป้าไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตกำลังให้ความสนใจกับกรณีดาราสาวแตงโมนิดาได้พลัดตกเรือขณะล่องแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกับเพื่อนๆจนมาสู่การสูญเสียอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงสร้างความโศกเศร้าและเสียใจให้กับครอบครัวและแฟนคลับเป็นอย่างมากโดยสาเหตุการพลัดตกเรือก็มาจากการที่ดาราสาวปลดทุกข์ก่อนพลัดตกตามคำกล่าวอ้างของคนที่อยู่บนเรือแต่ในวันเกิดเหตุแตงโมนั้นได้แต่งกายด้วยชุดบอดี้สูทสีชมพูซึ่งนำมาสู่การตั้งคำถามว่าทำไมแตงโมถึงตัดสินใจที่จะปลดทุกข์ท้ายเรือเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าบอดี้สูทนั้นสวมใส่ยากก่อนจะมีการเปิดเผยว่าชุดที่แตงโมสวมใส่ในคืนนั้นเป็น high leg swimsuit หรือชุดว่ายน้ำเนื้อกำมะหยี่สีชมพูพาสเทลที่มาพร้อมกับ glitter จากแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์ดังหนึ่งในคอลเลกชันจาก S&M ซึ่งเป็นชุดว่ายน้ำที่มีซับในทั้งตัวที่มาพร้อมสายคาดไหล่แคบที่ด้านหลังแบบ low cut ที่ผูกด้านหลังทั้งตรงหน้าอกยังมีฟองน้ำที่ถอดออกได้เป็นแบบขาเว้าสูงและปกปิดปานกลางที่ด้านหลังโดยเนื้อผ้าด้านนอกนั้นทำมาจากเชลอิลาสเทน 16% โพลีเอสไม 84% ส่วนซับในเป็นอิลาสเทน 12% โพลีเอสเตอร์ 88% โดยวางจำหน่ายในราคา 1,099 บาทซึ่งมี2สีคือสีชมพูและสีน้ำเงินซึ่งอย่างไรก็ตามชุดรุ่นนี้นั้นเป็นรุ่นที่ไม่สามารถแกะกระดุมหรือตะขอตรงเป้าได้ต้องสวมจากด้านบนเท่านั้นทั้งเนื้อผ้ายังค่อนข้างยืดหยุ่นได้น้อยทำให้เวลาเข้าห้องน้ำจริงๆสาวๆนั้นที่สวมใส่รุ่นนี้ต้องถอดชุดตั้งแต่ด้านบนออกมาเพื่อปลดทุกข์ก่อนที่จะสวมใส่กลับไปเช่นเดิมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ